วันนี้อาหารลาวนะคะอันแรกคืออะไรนะพี่เก่ง
อันนี้คืออะไรล่ะจำไม่ได้ละ
อ๋อหลาม
อ๋อหลามโอเค
อ๋อบ้านเราละจานที่สองคืออะไรเอ่ย
ลา ลาป่าปะ
ลาปลางามมากดูสิครับดูผิวละเอียดงามปลา
ครับ
สุกแล้วนะคะต่อไปคือ
อันนี้สลัดลาว
สลัดลาว
อืม
มีผักน้ำแล้วก็มีไข่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอ้มีไข่เยอะนะ
น้ำสลัด
น้ำสลัด อันต่อไปครับพี่ขา
อันนี้ตำลาวแซ่บมากอืม
ส้มตำลาวเนาะแซ่บเวอร์
แซ่บมาก
ใส่กะปินะคะอันนี้อะไรฮะ
นะ อันนี้อะไรเพิ่งมาเมื่อกี้
ไข่แผ่น
ไข่แผ่น
อ่า ที่คนไทยชอบซื้อไปฝากนะแล้วอันนี้ครับเมนูเด็ด
อืม อะไรล่ะส้ม แกงต้มใช่ไหม
แกงส้มปลาแม่น้ำโขง
แกงส้มปลาแม่น้ำโขง
แต่เขาใส่มะเขือเทศกับต้นหอมเยอะๆเห็นไหม
อืม
โอเควันนี้ก็มีไกด์แนะนำไกด์กิตติศักดิ์จากเปลวิสของเราโอเค ทานกันได้เลยค่ะ